านอะไรบ้างไหม
ตรวจดูจนทั่วแล้วครับ ไม่พบลายมือของคนร้ายอยู่เลยครับ
มีใครรู้เรื่องเงินในเซฟกี่คน
ใครๆในโรงงานนี่ก็รู้ว่ามีเงินอยู่ในเซฟเนี่ยแต่ไม่รู้จำนวน นอกจากผมกับฝ่ายบัญชีเท่านั้น แต่ทุกคนก็ทำงานกันมานานไว้ใจได้เท่านั้น
เห็นว่ามียามถูกทำร้ายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถูกตีที่หัวอาการสาหัสมาก แหมมันโหดร้ายเหลือเกิน
โอ้ยผมรอดมาได้ก็บุญนักหนาแล้วครับเจ้านาย
โบทครับโบทเชื่อหรือไม่เธอเคยติดต่อผมทางโทรศัพท์มาแล้ว
นางสิงร้ายเนี่ยเหรอ
ไม่ทราบว่าจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าแต่เธออ้างว่าเป็นสิงแก้มแดง แจ้งว่าเงินหรือของที่ขโมยก็เอาไปบริจาคเพื่อการกุศลทั้งหมด จิตใจของเธอคงไม่โหดร้ายอย่างที่คุณเข้าใจหรอก
ไม่รู้เรื่องพูดดีกว่านะ ยามถูกตีข้างหลังล้มลงแล้วมันยังตีซ้ำให้ตายอีก
แล้วรู้ได้ยังไง
ฮะ ก็เดาจากบาดแผลที่เห็นนั่นเซ่ฮะ คุณ เรื่องมันชักจะไปกันใหญ่แล้ว
นางสิงแก้มแดงโจรกรรมเงินสดและของมีค่าไป4 ครั้งแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งที่5ผมก็พยายามสืบหาตัวมันอยู่
ผมยินดีจะร่วมมือกับคุณอย่างเต็มที่เลยครับงั้นเชิญปรึกษาตรงห้องนู้นดีกว่าครับ คุณเขาปรึกษากันเป็นการภายในผมว่าคุณอย่าไปยุ่งเกี่ยวดีกว่า เฮ้ย โถ่
ฉันว่าคนเปิดเซฟอะก็ตัวในเทพนั่นละเหตุผลล่ะก็เรื่องสิงแก้มแดงมีใครรู้บ้างล่ะนอกจากพ่อคุณวิทยาแล้วก็ในเทพ มั่นใจอย่างนั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไงอะ เมื่อคืนนี้ฉันคุยกับพ่อแล้วก็ดักคอจนรู้ว่าพ่อน่ะเล่าเรื่องที่ถูกขโมยให้นางงามตามเมียเก็บของพ่อฟัง และยังเอาบัตรนางสิงที่วางนะให้ดูด้วย ในเทพก็เป็นพี่ชายของนางนั่น มันคงจะเล่าให้ฟังแน่ๆเลยแค่นี้เหรอ แล้วตามประวัติในเนี่ยชอบเล่นการพนันเมื่อเร็วๆเนี่ยมุบมิบให้พ่อเซ็นซื้อของผิดระเบียบบริษัทอีก น่าสงสัยมาก แต่นายวิทยาก็รู้เหมือนกันนี่ นั่นน่ะตัดไปได้เลยฉันปักใจในเทพคนเดียว แล้วจะทำยังไงต่อไปล่ะ สงสัยนางสิงแก้มแดงจะต้องทำงานอีกแล้วเพราะความจำเป็น
เพื่อความสำเร็จของเรา
อืม
ได้ข่าวว่ายามคนนั้นอาการหนักไม่ใช่เหรอ
ได้สติแล้วประชาตอนที่ตำรวจไปตรวจที่เกิดเหตุ มันยังไปให้การด้วยเลย
และผัวแก่ของพี่เขาว่าไงบ้าง
ก็บ่นพึมไปตามเรื่องเท่านั้นล่ะ
นี่เขาพูดอะไรพาดพิงถึงฉันบ้างไหม
ก็แกเชื่อว่านางสิงแก้มแดงเป็นโจรผู้หญิงจริงๆ
เห็นไหม ไม่มีใครสงสัยฉันหรอก ฉันนี่ต้องสวมรอยเป็นนางสิงแก้มแดงหากินต่อไปเรื่อยๆ
รายการต่อจากนี้ไป เป็นภาพยนตร์ชุด ดิสโก้พันหน้าปี 83 ซึ่งวันนี้เสนอตอน หน้ากากผมอยู่ไหน ขอเชิญท่านติดตามชมต่อไปนะครับ
ผู้ร้ายใส่หน้ากากสมัยนี้คงไม่มีแล้วนะ
ใครบอกวันก่อนนะยิเกยังเล่นเรื่องหน้ากากเพชรเลย
ฉันว่าผู้ร้ายจริงๆไม่ใช่ผู้ร้ายยี่เก
ไม่รู้สิ ได้อะไรบ้างมะ
ไม่มีอะไรพอจะเป็นหลักฐานได้เลย
ฉันก็เหมือนกันน่ะ เรายังไม่ได้เปิดหลังรูปนั่นดูเลย
แบบนี้เปิดง่ายหน่อย
ได้ยังอ่ะ
มือเธอแม่นจัง
สำเร็จ
ยอดเลย
เอาละช่วยเลย ช่วยหน่อยแล้ว
รับกันไปหน้าไหม
โธ่ เธอเนี่ยเจอเป็นสวนเป็นแสงทุกทีเลย นี่ นี่มันนามบัตรของเรานี่
มันทำเลียนแบบไว้เยอะเลย
ไอ้เทพต้องเป็นตัวการอย่างแน่นอน เงียบแล้ว เราต้องติดเครื่องดักฟังความเคลื่อนไหวของในเทพเอาไว้
แจ๋ว
ไป เฮ้ยนี่
ว้าว อุ๊ย เอ๊ะอะไรตกข้างบน
ฉันจะขึ้นไปดูเอง
แล้วมึงเป็นโจรได้ยังไงวะหน้ากากหาย
เมาทำหล่นที่ไหนไม่รู้นะ
ไม่หาไม่เจอ
อ๋อโธ่ไอ้เหมียวนี่เอง ทีหลังอย่าซนนะ โอ้ย โล่งไปที ฉันรักแมวขึ้นอีกเยอะเลย
นางสิงห์โทรมาบอกหรือว่าไม่ได้งัดเซฟที่โรงงานเคลือบโลหะนั่น
ครับ เธอแน่ใจว่าเป็นฝีมือของคนในบริษัทนะ และเธอกำลังหาหลักฐานเรื่องนี้อยู่
งั้นก็มีนางสิงห์แฝดนะสิ <laughs> ยุ่งดีเว้ย แล้วนายอ่ะเชื่อคำพูดของเธอไหม
ก็น่าเชื่อเหมือนกัน เพราะทุกครั้งเธอจะแจ้งประกาศบริจาคข้าวของหรือเงินที่โจรกรรมมา แต่คราวนี้ไม่มีการประกาศบริจาคเลย
แกรับทำสกู๊ปเรื่องนี้ได้ไหมล่ะ ฉันอนุญาตให้แกทำแกเบิกได้ทุกอย่าง แต่ต้องได้ข้อมูลดีๆมาด้วยนะ
รับรองเลยครับ นี่เธอก็นัดจะโทรมาแจ้งรายละเอียดอะไรบางอย่างในตอนบ่าย 3 โมงพรุ่งนี้อีกด้วย
งั้นก็นัดพบกับเธอซะสิ
เธอจะยอมมาพบหรือ
พูดให้เธอเข้าใจสิ และยอมทำตามข้อตกลงทุกอย่าง ให้เธอเลือกเวลาสถานที่ แล้วสัญญาว่าจะซื่อตรง ไม่หักหลัง หรือเล่าเรื่องนั้นได้ให้ใครฟัง ข้อสำคัญต้องทำให้เธอไว้ใจเรา
ครับ ผมจะพยายาม